สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ มกราคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะมาสรุปโค้งสุดท้ายทุกสำนักนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ใครขาดตกคลิปไหน ยังไม่ได้ดูคลิปไหนก็รวมที่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ ชอบของเซียนไหนของใครก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ของงวดนี้ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับ เริ่มต้นที่บ่าวสารคามนะครับเนาะ ใครชอบแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ งวดที่แล้ววิ่งแปดวิ่งเก้านะครับเนาะ งวดนี้วิ่งเจ็ดวิ่งแปดนะครับ เน้นไปที่บนนะครับ ล่างก็ธรรมดานะครับเนาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ หลักเจ็ด หลักแปดก็แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เน้นที่เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับเนาะ ก็แปดสอง อยากให้เน้นหนักๆที่เจ็ดสองกับเจ็ดสามนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัว หลักร้อยคาดว่าเป็นเลขคี่นะครับ คือหนึ่งห้าสามนะครับ ก็มาใส่ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเมื่อกี้ คือหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็หนึ่งแปดสองนะครับ ห้าก็ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม ห้าแปดสอง ตามลำดับนะครับเนาะ สามก็สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสาม สามแปดสอง นะครับ ชอบแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ใครชอบแนวทางบ่าวสารคาม วันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับ มั่นใจเหมือนเดิม คอยมาทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ โปะเชะสักทีแก้มือนะครับเนาะ แก้มืองวดแรกของปี ก็ตามต่อที่ หวยซองลับนะครับ หวยซองลับจากพี่ชัยใจดีนะครับเนาะ งวดที่แล้วเจ็ดเก้าเต็มเต็มนะครับเนาะ เต็มเต็มเลย งวดนี้ให้มาแล้วเหมือนเดิมนะครับเนาะ วิ่งหนึ่งวิ่งเก้า เออวิ่งหนึ่งวิ่งหกทั้งบนทั้งล่างนะครับ คัดให้สามคู่อย่างละบนล่างอย่างละสามคู่นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็แปดสี่นะครับ เน้นเลยคือหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสี่นะครับเนาะ ส่วนชุด สองตัวล่างนะครับก็คือ หกแปด หกสี่ แล้วก็หนึ่งห้านะครับ สามคู่ วิ่งหนึ่งวิ่งหกทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ชุดสามตัวก็แปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ เขาให้มาแล้วห้างวดเข้าสี่เข้าสี่งวดนะครับเนาะ วันนี้งวดที่หก ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ ก็มาที่พี่ชายใจดีนะครับ วิ่งเจ็ดวิ่งแปดนะครับ บนวิ่งเจ็ดวิ่งแปด จับคู่สามคู่เน้นๆนะครับ เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด แล้วก็เก้าสี่นะครับ เน้นที่สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเลยนะครับ ตรงกระเป๋าสารคามเป๊ะเลยชอบมากเลยนะครับเนาะ ล่างก็วิ่งเจ็ดวิ่งแปดเหมือนเดิมนะครับ จับคู่ศูนย์แปด หกแปด แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ เน้นเลยที่ศูนย์แปดกับหกแปดนะครับเนาะ ใครชอบแคปหน้าจอไว้นะครับแนวทางบอกไอแนวทางพี่ชายใจดีนะครับเลขวิ่งแม่นมากนะครับงวดที่แล้ววิ่งหนึ่งนะครับเนาะ วิ่งล่างหนึ่งเข้าเต็มเต็มนะครับเนาะออกหกหนึ่งแต่ที่ได้จับคู่ให้ ไม่ใช่นะครับเนาะจับคู่ให้ไม่ถูก แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะงวดนี้แคปหน้าจอไว้ งวดวันที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เที่ยวนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับเนาะ เลขวิ่งแม่นมากนะครับเนาะ ก็มาที่คุณลุงใจดีนะครับ คุณลุงใจดีวิ่งบนล่างวิ่งสามรองหกนะครับ จับคู่ให้สามศูนย์สามหนึ่ง แล้วก็สามเก้า หกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ เน้นไปที่สามศูนย์ สามเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะครับขีดเส้นใต้ให้ จัดไปเลยนะครับเนาะ ใครไม่ชอบที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้จับคู่เองได้เลยนะครับเนาะสามกับหกเลขวิ่งเดินดีมากนะครับคุณลุงใจดีไม่แพ้ใครเลยนะครับเนาะ เดินดีมากถึงจับคู่ไม่เข้าเลขวิ่งก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ คุณลุงใจดีงวดนี้ เน้นหลักสามนะครับเนาะ วิ่งสามตัวเด่นเลยนะครับ ตัวเด่นเลย สามศูนย์ผมชอบสามศูนย์นะครับเนาะ แกเน้นให้สามศูนย์ สาเหตุที่ชอบก็คือบ่าวทำก็ชอบสามเหมือนกันนะครับเจ็ดสามเหมือนกันประมาณนี้นะครับเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้คุณลุงใจดี งวดนี้เด็ดๆนะครับเนาะงวดนี้เด็ดๆ ก็ตามตัวที่เซียนทวีนะครับเซียนทวีงวดที่แล้วเจ็ดเก้าเต็มๆตัวเน้นเลยนะครับ วันนี้ก็ เลขตารางก็สี่สองแปด เจ็ดเก้าสามนะครับเลขตารางแม่นมากนะครับ แม่นมาก ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ เน้นให้สามคู่นะครับเซียนทวีงวดนี้ สองแปดสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะครับ สามแปดสองเก้า เก้าสี่เป็นชุดรองนะครับเนาะ ชุดสามตัวก็เน้นเจ็ดสองแปด แปดสองสาม เจ็ดแปดสี่นะครับสามคู่เน้นๆเลยนะครับเนาะ คู่รองชุดรองก็เก้าเจ็ดสาม เจ็ดแปดเก้าแล้วก็สี่เจ็ดเก้านะครับของเซียนทวี ใครชอบแนวทางเซียนทวีจัดไปเลยนะครับเนาะงวดที่แล้วเซียนทวีก็แสนแตกไปนะครับเนาะ ได้เต็มๆเลยนะครับงวดที่แล้ว แม่นมากๆนะครับเนาะเซียนทวี ใคร เอฟ ซี เซียนทวีจัดไปเลยนะครับเนาะ เน้นเจ็ดสองตรงกันอีกนะครับเนาะทั้งเซียนทวีทั้งพี่ชัยใจดีทั้งบ่าวสารคามนะครับเนาะวันนี้ขอให้มานะครับเนาะไม่ต้องไปไปเลขแปดนะครับเนาะ <laughs> ก็มาที่พี่ชายใจดีเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นเลขประหยัดงบนะครับเนาะ ใครชอบแนวนี้ก็จัดเลยนะครับเนาะ ถ้ามีที่ขึ้นในหน้าจอนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ซื้อนะครับเนาะ ให้ไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อนะครับเลขไม่น่าลงทุนบนก็สิบคู่นะครับอย่างที่เห็นนะครับเนาะ ส่วนชุดล่างเป็นทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ท่อนล่างไม่ใช่ชุดล่างนะครับนะครับเนาะท่อนล่าง เลขไม่น่าลงทุนบนล่างนะครับท่อนล่างมีหกเจ็ดคู่นะครับมีเจ็ดคู่ ไม่น่าลงทุน เจ็ดคู่ส่วนสิบคู่บน ไม่น่าลงทุนนะครับเนาะ ไม่งงนะครับเนาะเลขไม่น่าลงทุนใครซื้อก็ซื้อเบาๆนะครับเนาะพี่ชายใจดีบอก ปีหนึ่งไม่หลุดนะครับเลขจับคู่ เลขไม่น่าลงทุนของพี่ชายใจดี ก็มาที่เซียนใจดีนะครับเซียนใจดี วิ่งบนล่างนะครับวิ่งหกรองแปด จับคู่นะครับถ้าหกมาก็หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ ถ้าแปดมาก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ ใครชอบเลขพี่ชายใจดีไอเซียนใจดีจัดไปเลยนะครับเนาะ เซียนใจดีเน้นไปที่หลักหกกับหลักแปดนะครับใครชอบเหมือนเซียนใจดีจัดไปเลยนะครับเนาะ ใครมีหลักไหนเด็ดๆมาจัดหลักนั้นนะครับเซียนใจดีแนะนำมานะครับเนาะไม่ใช่ว่าให้ซื้อทุกตัวนะครับเนาะ เลือกเอาก็ได้นะครับเนาะ แต่อยากให้เน้นเลขหลักนะครับชอบหลักไหนใครบอกว่างวดนี้เจ็ดมาเหมือนเดิมก็ หลักเจ็ดจัดไปเลย <coughs> หลักเจ็ดจัดไปเลยนะครับเนาะ ถ้าใครคิดว่าเจ็ดมาแน่ๆประมาณนี้ ก็มาที่ เอฟ ซี ใจดีนะครับ เอฟ ซี ใจดีวิ่งบนล่างวิ่งแปดตัวเดียวนะครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับเนาะ หนึ่งแปด สองแปด สองสี่ เก้าสองนะครับ หนึ่งแปด สองแปด สองสี่ เก้าสอง สี่คู่นะครับให้เน้นไปที่บนนะครับเนาะเน้นไปที่บน เซียนใจดี กระซิบมานะครับเน้นไปที่บนส่วนเก้าสองก็เน้นไปที่ล่างนะครับเนาะเก้าสอง สองสี่เน้นไปที่ล่างประมาณนี้ ก็ใครชอบแนวทางของเซียนเจดีของ เอฟ ซี เจ ดี นะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้นะครับเลขวิ่งแม่นมากนะครับเนาะผิดน้อยมากนะครับ เอฟ ซี เจ ดี เลขวิ่งเดือนดีนะครับเนาะ งวดนี้เสียมั่นใจมากนะครับแปด แปดก็ดังมากนะครับงวดนี้ดังจริงๆ มาที่เซียนเลขบนนะครับ เซียนเลขบน วิ่งบนวิ่งสองรองสามนะครับเนาะ จับคู่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด ถ้าสามมาก็สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ เน้นไปที่ถ้าหลักสองนะครับ คือสองหกกับสองเจ็ด ถ้าสามมาก็สามหกกับสามเจ็ด สี่คู่นะครับเนาะ ของเซียนเลขบนนะครับงวดที่แล้วก็เข้าแต่เลขวิ่งครับเนาะเลขวิ่งเดินดีนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะก็เป็น เอฟ ซี เซียนเลขบน จัดไปเลยนะครับหรือว่ามีตัวไหนดีๆมาประกบก็ประกบได้เลยนะครับเนาะก็จัดไปนะครับเนาะ สำหรับเซียนเลขบน แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ ก็ ส่วนอันนี้ก็เป็นของบ่าวสารคามนะครับเนาะ จับประกบดู ตรงกันไหมบ่าวสารคามชอบมากนะครับ เจ็ดสองชนกันหลายคนมากนะครับเนาะบ่าวสารคามก็ชน เซียนเลขบนก็ชน ชนกันเยอะนะครับเนาะขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ